สวัสดีครับ เดี๋ยวจะ test ตัว Voodoo Lab สี่คูณสี่ ให้ครับ test ก่อนจัดส่ง นี่ครับ เสียบสายไฟเรียบร้อยก็ ไฟติด มาดูสภาพคร่าวๆกันครับนี่ครับ โดยรวมสภาพยังดีอยู่นะครับ ก็จะมีรอยตรงนี้ครับ นิดหน่อย ตัวนี้ซื้อจากร้าน Rock Planet ครับ Rock Planet มีสติ๊กเกอร์รับประกันอยู่ตรงนี้ครับ แต่น่าจะหมดประกันไปเรียบร้อย อ่า มันจะมีช่อง เก้า โวลต์ สิบสอง โวลต์ ตัวนี้รวมกันได้ สี่ร้อย มิลลิแอมป์ เก้า โวลต์ สิบสอง โวลต์ ที่ สี่ร้อย มิลลิแอมป์ แล้ว เก้า โวลต์ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย เก้า โวลต์ หนึ่งร้อย แล้วก็ เก้า โวลต์ หนึ่งร้อย เก้า โวลต์ หนึ่งร้อย แล้วนี้ช่อง สอง ช่องนี้ก็จะเป็น เก้า โวลต์ สี่ร้อย มิลลิแอมป์ เก้า โวลต์ สี่ร้อย มิลลิแอมป์ เดี๋ยวผมจะ test ให้ทุกช่องเลยครับ พอดีผมมี เอฟเฟกต์ T-Rex ที่จะต้องจ่าย สิบสอง โวลต์ แล้วก็ ไอตัว Boss เอส วาย Sin ครับ แล้วก็มี สายมาให้ แปด เส้นครับ เนี่ยครับ สายค่อนข้างยาวเชียว ผมจะลองแกะมา test ดูนะครับ มาที่ช่อง เก้า โวลต์ สี่ร้อย มิลลิแอมป์ครับ เก้า โวลต์ สี่ร้อย มิลลิแอมป์ของผมก็คือตัวนี้ นี่ครับ ที่ผมใช้อะแดปเตอร์ Boss แยกอยู่ ตัวนี้กินไฟ เก้า โวลต์ สี่ร้อย มิลลิแอมป์ครับ Boss เอส วาย สองร้อย นี่ครับ ติดปกติ อ่า ช่องต่อมาก็จะเป็น สิบสอง โวลต์ ที่ สี่ร้อย มิลลิแอมป์ครับ เดี๋ยวผมเสียบก็คือเจ้าตัวนี้ครับ ใช้อะแดปเตอร์แยกอยู่ สิบสอง โวลต์ ที่ สี่ร้อย มิลลิแอมป์ครับ นี่ครับ รูนี้ก็ใช้งานได้ปกติ ช่องต่อมาก็คือ เก้า โวลต์ ที่ สี่ร้อย มิลลิแอมป์ ถอดก่อนครับ แล้วเราก็กลับไปที่ เก้า โวลต์ ที่ สี่ร้อย มิลลิแอมป์ เดี๋ยวผมเสียบเข้า Boss เอส วาย Sin ต่อ ช่องนี้ เก้า โวลต์ สี่ร้อย มิลลิแอมป์ ติดปกติครับ และช่องต่อมาก็คือ สิบสอง โวลต์ที่ สี่ร้อย มิลลิแอมป์ คือ เก้า โวลต์กับ สิบสอง โวลต์ในช่องนี้ ผมเข้าใจว่าใช้งานร่วมกันได้ สี่ร้อย มิลลิแอมป์ครับ ก็ต้องคำนวณไฟกันดีๆครับ ช่องนี้ สิบสอง โวลต์ สี่ร้อย มิลลิแอมป์ ที่เลปิก้าครับ อ่า ช่องต่อมา เก้า โวลต์ที่ หนึ่งร้อย มิลลิแอมป์ ผมเทส เอาไฟตัวไหนดี ตัวนี้แล้วกัน ถอดง่ายๆ นี่นะครับ ไฟติดปกติ ช่องต่อมาก็ เก้า โวลต์ที่ หนึ่งร้อย มิลลิแอมป์ แล้วก็ถอดออกครับ ช่องต่อมาก็ เก้า โวลต์ หนึ่งร้อย มิลลิแอมป์ นี่ครับ อ่า แล้วก็ช่องต่อมาก็คือ เก้า โวลต์ หนึ่งร้อย มิลลิแอมป์ นี่ครับ ไฟก็ติดปกติ ก็ ช่องต่อมาครับ เก้า โวลต์ หนึ่งร้อย มิลลิแอมป์ แล้วก็สองช่องสุดท้ายก็คือ เก้า โวลต์ สี่ร้อย มิลลิแอมป์ครับ แล้วก็ช่องสุดท้ายครับ เก้า โวลต์ สี่ร้อย มิลลิแอมป์ โอเคครับ ใช้งานได้ปกติครับ ขอบคุณครับ ติดตีนตุ๊กแกมาแล้ว ตัวนี้ใส่บอร์ดแล้วลอกไม่ยากครับ ติดแน่นหนาพอสมควรครับ เจ้าของเขา ติดมาแน่นเลย แล้วก็ใส่แล้วลอกไม่ยากครับ แต่ว่าไม่ขยื่นเลย จากที่ลองนะครับ สภาพสภาพดีเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวจัดส่งให้ครับ ขอบคุณครับ